จากที่ก่อนหน้านี้แขกรับเชิญทำให้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรขวัญใจมหาชนต้องหัวเสีย ฉุนจัดเนื่องจากหลายเทปแล้วที่แขกรับเชิญนั้นหลุดพูดคำหยาบกลางรายการโหนกระแส ซึ่งที่ผ่านมาหนุ่มกรรชัยได้พยายามควบคุมอารมณ์และก็รายการให้ได้ อีกทั้งเมื่อมีบทเรียนในครั้งก่อนๆจึงทำให้ทีมงานนั้นได้ไปคุยกับแขกรับเชิญก่อนแล้วว่าห้ามพูดคำหยาบหรือว่าคำไม่สุภาพคำไหนพูดได้คำไหนพูดไม่ได้ทว่าในรายการโหนกระแสล่าสุดกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเมื่อแขกรับเชิญที่มาด้วยหัวข้อเรื่องเมียเก่ายกพวกตบตีเมียใหม่จนดั้งหักที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งปัญหามันก็คือผู้ร่วมรายการต่างพูดคำหยาบคายออกมาบ่อยมากจนหนุ่มกรรชัยนั้นต้องของขึ้นกันกลางรายการเลยและก็บ่อยครั้งที่ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องพูดขออภัยประชาชนที่กำลังรับชมเนื่องจากมันเป็นรายการสดไม่สามารถดูดเสียงได้ทันพิธีกรโหนกระแสจึงจัดการดุแขกรับเชิญจนเงียบไป เรียกว่าฟาดกันกลางรายการเลยทีเดียวเกี่ยวกับงานนี้หลังจากที่ดำเนินรายการโหนกระแสแล้วหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้มีงานเป็นพิธีกรต่อที่รายการข่าวใส่ไข่ซึ่งตอนเริ่มรายการเจ้าตัวนั้นได้เคลียร์ใจว่าประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็คือตนได้รับการติดต่อมามีเรื่องของผู้หญิงคู่หนึ่งเรื่องมันเกิดจากที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รายการเชิญมาร้องทุกข์ว่าถูกแฟนเก่าของสามีนั้นยกพวกห้าคนไปตบถึงบ้านซึ่งฝ่ายที่โดนกระทำไม่สบายใจเพราะเธอคิดว่าคู่กรณีน่าจะมีแบ็คดีเพราะเธอไปขอกล้องวงจรปิดมาแล้วมันไม่มีภาพคือตำรวจไม่ยอมให้โดยทางรายการก็เปิดทางให้มาเมื่อมาออกรายการทางฝั่งคู่กรณีหญิงสาวคนดังกล่าวนั้นก็อยากจะขอชี้แจงด้วยว่า ฝั่งนั้นไม่ได้ยกพวกไปรุมซึ่งฝั่งคู่กรณีอ้างว่าพวกเธอมากันห้าคนจริงแต่ทางฝั่งหญิงที่มาร้องเรียนนั้นมีกันอยู่สิบคน ตนก็เลยได้เปิดโอกาสให้ทั้งคู่นั้นได้ชี้แจงกัน ปรากฏว่าระหว่างที่รายการกำลังดำเนินอยู่มันก็ดันมีข้อความที่มันค่อนข้างที่จะไม่สุภาพพอไปพูดออกรายการที่เป็นรายการสดตนก็พยายามที่จะห้ามอันที่จริงตนพูดเตือนก่อนเข้ารายการแล้วว่าตนเปิดโอกาสให้นะแต่อย่าพูดคำหยาบอย่าพูดคำอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใต้สะดือที่มันเป็นคำไม่สุภาพถือว่าผมขอแต่ปรากฏว่าพวกเขาก็พูดกัน ผมนั้นเหนื่อยกับเรื่องนี้มากอีกอย่างเพราะว่าผมนั้นเป็นเจ้าของรายการพวกเขาจะผิดพลาดกันจริงหรือตั้งใจไม่รู้แต่มันอยู่ภายใต้การควบคุมของผมผมก็ถือว่าผมผิดที่คุมไม่อยู่ทางทางที่มีการพูดแล้วผมรู้สึกเหนื่อยมากจึงได้คุยกับทีมงานว่าถ้ามีเรื่องในลักษณะแบบนี้มา แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตหรือว่าเป็นข่าวที่โด่งดังมากมายผมจะไม่เอาแล้วพี่หนุ่มนั้นอธิบายออกมา พิธีกรโหนกระแสระบุว่าเพราะว่ามันเป็นรายการสดและมีทุกคนทุกเพศทุกวัยดูอยู่ด้วยตนจึงไม่อยากจะทำให้มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีซึ่งมันมีเส้นบางๆกันกับรายการทีวีและก็รายการออนไลน์ ซึ่งรายการออนไลน์ตนเห็นว่าเขาพูดกันเต็มเหนียวแต่ด้วยความที่มันเป็นรายการทีวีมันมีเรื่องของกสทช.มาควบคุมมันจึงลำบากตรงนี้